ครับสวัสดีครับครูชนินจะมาแนะนำนะครับท่องโน้ตลายลาวสมเด็จนะครับ มี เลมีซอนลาโดซอน มีซอนเล โดมีเลโดลา ซอนลาโดเลมีซอนเลมีเลโดลา ซอนมีเลมีซอน โดลาซอนมีเลซอน ซอนลาโดเลมีซอนเลมีเลโดลา โดลาซอนมีซอนลาโดเลโดมีเลเล โดโดโดเลโดทีลาซอนมีซอนลาโดโดโดเลโดทีลาซอนมีซอนลา โดมี ซอนลาโดโดโดเลโดทีลาซอนมีซอนลา โดมี ซอนลาโดโดโดเลโดทีลาซอนมีซอนลา อีกรอบนะครับ มีเลมีซอนลาโดซอน มีซอนเล โดมีเลโดลา ซอนลาโดเลมีซอนเลมีเลโดลา ซอนมีเลมีซอน โดลาซอนมีเลซอน ซอนลาโดเลมีซอนเลมีเลโดลา โดลาซอนมีซอนลาโดเลโดมีเลเลโดโดโดเลโดทีลาซอนมีซอนลาโดโดโดเลโดทีลาซอนมีซอนลา โดมี ซอนลาโดโดโดเลโดทีลาซอนมีซอนลา โดมี ซอนลาโดโดโดเลโดทีลาซอนมีซอนลา